เลยนะครับ
อ่า เดี๋ยวเราไปดูกัน
หมูอบโอ่ง
อ่า ไปดูด้วยคนทีนี้
ไก่อบโอ่งอันนี้มันหมูนะครับพี่น้อง
เมื่อคืนนี้ก็หมักทั้ง
โอ้
ไหนไหน
คืนนะครับ เมื่อ
เฮ้ย
โอ
คืนนี้เนาะหมัก้ไว้ทั้งคืนนะครับ
หอมจังเลย
ไม่ใช่มันสุกแล้วเหรอนี่
นี่นะครับนี่
ใกล้จะสุกแล้วตัวใหญ่ยัง
โอ้โหใกล้จะสุกแล้วครับ
ใกล้แล้วนะครับ
<laughs> ใกล้จะสุกแล้ว
อืม
ใกล้แล้ว
โอ
นี่
้
ทานแล้วก็โอ้ลงไปสามกระสอบนะครับ
อันนี้คิดคิดได้ไงนี่ครับ
เอาสามกระสอบ
คิดได้ไงนี่
เมื่อคิดดูมันไก่อบโอ่งก็ยังสุก
ยังอบได้
อบได้มันสุกความร้อนมันมหาศาลอยู่แล้ว
โอ
อืม
เราเผาเตาก่อนนี่
้
นี่
เผาให้มันร้อนก่อน
โอ
อ๋อ
้
เผาให้มันร้อนก่อนจะก็
แล้วก็เอาหมูลงไป
อืม
ตัวนี้หมักเรียบร้อยแล้วเนาะ
อืม
เรียบร้อยหมักตั้งแต่เมื่อคืนให้มัน
อ๋อ
อืม
เข้าเนื้อเข้าหนังไปเลยนะ
โอ้นี่นะครับพี่น้อง
เราหั่นก็หั่นเป็นลูกเต๋าอยู่แล้วพวกเนื้อพวกอะไรให้มัน
อืม
ครับ
สุก
โอ้มีกลิ่นหอมจังเลย
เออสุกไว้ทั่ว
เห็นไหมนี่เห็นไหมนี่
โอ้นะครับ
โอ้ความร้อนนี่
หมูอบโอ่งนะครับ
ความร้อน
ความร้อนนี่
หมูอบโอ่ง
ได้เพราะมันอบ
ได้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 
แต่ไม่ใช่โอ่งอันนี้หมูอบท่อนะครับ
อบไปในตัวเลยนะ อืม
นี่นะครับใส่ท่อหนาๆนะครับนี่
โอ้นี่ หัว หัวคิดแบบไม่ไม่เหมือนใครนะครับ
นี่
อืม
เนาะใช่ไหมครับ
อืม
ครับ ส่วนมาก
เอ่อส่วนมากจะเห็นแบบ
<laughs>
ส่วนมากช่างพงเขาจะหั่นตัวเล็กนะนะ
อืม
มันไม่อร่อยมันหนังมันไม่มี
อืม
หนังมันไม่มีแล้วก็มันมันยังมีกลิ่นคาวของความเป็นหมูเล็กอยู่
โอ
อืม
เหมือนความเป็นลูกหมูอยู่มันคาว
้
นี่หมูกี่โลร้อยโลถึงไหม
อืม
เอ่อเก้าสิบแปดโล
เก้าสิบแปดโลเล้ย
โอ
ครับ
กี่เดือนช่างตั้ม
โอ้โห
กี่เดือนครับพี่
โอ้ยเลี้ยงเก่งเนาะ
โอ้สี่เดือน
เออสี่เดือนอ๋อหมู
กี่เดือน
ครับอันนี้ก็เก้าสิบแปดโลนะครับอบโอ่งนะครับ
โอ้ยต้องไปต้องไปอิ่มตลอด
ก็ประมาณนี้แหละ
โอ้จะกินยังไงไหวนี่นี่
เนาะสี่เดือนก็เท่านี้แหละ
ตัวนี้ก็ยังเหลืออยู่นะครับ
<laughs> นี่เตรียมท้องไว้เลยเอฟ ซี
ยังเหลืออีก้เป็นตัว
โอ ย ยังเหลืออีกนะครับ เดี๋ยวไปดูกันก่อนนะครับ
ว้าว นี
เหลืออยู่นะค่รับนี่
นะครับพี่น้อง
โอ้เหรอ
โอ้โห
ยังเหลืออีกนะครับนี่
ยังเหลืออีกหนึ่งตัว
นี่นะครับพี่น้อง
นี่นะครับ
เป็นตัวเลยนะครับ
โอ้
โอ้เป็นตัว
ผมเลยเอามาเป็นตัวตัว
สุดยอดเลย อันนี้ใน้
โอ
เนื่องในงานอะไรนี่ครับ
งานนี่แหละวันงานวันเกิดแล้วก็ขึ้นบ้านใหม่ด้วย
โอ้วันเกิดเราขึ้นบ้านใหม่
โอ
อยาก้ให้ยูทูบเบอร์ของเราอิ่ม
อืม
อิ่ม
อืม
แล้วก็ ไม่อยากให้อดนะครับกินให้มันอิ่มให้มันเต็มเลยนะ
ครับ
เออกินให้อิ่มให้เต็มให้
วันนี้ได้ยินข่าว
เพราะ
อิ่มหนำ
ว่า
ว่า
สำราญนะครับ โอ้อันนี้ก็มีจิตใจ
ข้าวแบบเออแกงหม้ออะไรเขาก็เคยกินมาแล้ว
ที่ดีมากเลยนะครับ จะเลี้ยง
เราจะกินแบบพิสดารหน่อย
ทำบุญด้วยนะครับ
กินแบบ
นะ
พิสดารเลยเหรอโอ้โหเอาแบบพิสดารนะครับพี่น้อง
เออ เออ
นะ
อืม
เป็นงานวันคล้ายวันเกิดเนาะ
เออวันเกิดเออ
แล้วก็ขึ้นบ้านใหม่ของ
ขึ้นบ้านใหม่ก็จะเป็นพรุ่งนี้พรุ่งนี้วันที่สามสิบ
แมงทับพลู
ต่อไปเลยนะ
วันนี้ช่างตั้มนะจัดให้เลยนะครับพี่น้อง
เออ กินไปเลยกินไปเลยเต็มที่ไม่ไม่นั่นเรื่องการกิน
ไม่อิ่มไม่ให้กลับ
ไม่ให้กลับ
อืมต้องกินให้อิ่ม
กินให้อิ่ม
นี่นะครับพี่น้อง
กินให้อิ่ม
เนาะ
เราอยากให้ทุกคนอิ่ม
แปลกหูแปลกตานะครับ
ครับอันนี้ก็มีทั้งอบทั้งย่างนะครับนี่นะครับเดี๋ยวมาดูของลูกวางนะครับ
คือมา ก็กลิ่นหอมนะครับ
ย่างอยู่
นี่กลิ่นหอมมาถึง
นี่นะครับ
อยากให้ทุกคนอิ่ม
หน้าบ้านลุงพลเนาะ
นี่นะครับ อันนี้ก็กินก่อนนะครับ
ไม่อยากให้
ย่างกินก่อนนะครับ
กล้า
ข้าวหม้อแกงหม้อมันมันมันคู่
อันนั้นอบอยู่นะครับ เพราะว่ายังไม่ได้สุกนะครับ ยังไม่สุกนะครับ
พูดเลยเนาะ
แต่ว่าอันนี้จะสุกก่อนนะครับ ก็กินไปเรื่อยๆนะครับ นี่นะครับ
ห่อให้ด้วยคนว่านะครับโอ้ใครจะจกก็จกใครจะห่อก็ห่อนะครับเอาถุงพลาสติกมา
นี่นะครับ จะกินไปเรื่อยๆนะครับ
ห่อ
เอง
นี่นะครับ
ได้เนาะ
เออใครจะห่อก็ห่อ
เออ
อืม
ด้านโน้นย่าง
อบ อืม
โอ้โ
ย่างก็
อืม
แบบนี้นะครับพี่น้องนี่
ห ลุงเหวงย่างอะไรนี่
โอ้ย่างหนังหมูครับ
ลุงว่าง
ย่างหนังหมู อันนี้ย่างกินก่อน อันนั้นต้องรอกิน เพราะว่าอันนั้นยังไม่สุกครับ อันนี้จะสุกก่อน เพราะว่าอันนี้ชิ้นเล็กนะครับ <chuckles>
นี่นะครับหมูตัวนี้มันร้อยมันเกือบ
โอ้
เออ
ร้อยนะครับสิบแปดโลนะครับ
ดูไปดูมา
เพราะว่าตัวนั้นใหญ่นะครับ
นี่ครับกำลังหอมเด้อพี่น้อง
หมูตัวนี้ร้อยเก้าสิบแปดโล
ไม่เก้าสิบแปดโลเกือบร้อย
โอ้เก้าสิบแปดโล โอ้
ดูเลยนะครับเอฟซี
ย่างอันนี้ย่างเป็นตัวเลย
เป็นเอ่อเอาครึ่งตัวก่อน
โอ้
เอาครึ่งตัวก่อน
โอ้ได้ได้ห่อนั่นด้วยเนาะ
ห่อฟอยล์ด้วยนะครับกลัวมันไหม้นะครับ
ห่อโอ้ย เนาะ
เออถ้าเราไม่ห่อมัน
อืม
ไม่ห่อมันด้านล่างมันไหม้ก่อนเนาะ
มันถ้า เออถ้าเราไม่ห่อมันไหม้
อ๋อ
อื
อืม
ม
เราต้องเอ่อพลิกเพลงเอา
นี่ ครับผม
ถ้าเราไม่ห่อแบบนี้มันมันจะไหม้ก่อน
เออ
อื
ตรงตรง
ม
ด้านล่างมันจะไหม้ก่อน
อืม ต้องต้อง
ครับผม
เออต้องห่อ
อืม อ๋อ ต้องห่อ
ครับ
อันนี้คิดค้นโดยโดยช่างตั้มเนาะ
ครับอ๋อ
เออคิดค้นอ้าวทำยังไงให้มัน เออมันความร้อนเนาะมันก็ได้อยู่แล้วเพราะว่าเหมือนเราอบ
อืม
ใช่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 
เหมือนกับเตาอบไฟฟ้าของเราเนาะ เตาอบไฟฟ้าของเรา
อืม
อือฮึ ครับ
มันแค่อาศัยความร้อนเนาะให้มันอบอยู่นั่นแหละความ
อ๋อ
อื
ร้อน
ม
อะไรมันโดนความร้อนมันก็จะสุกเองแหละ
ครับๆเออ
ใช่ อันนี้เอาเอาลงประมาณกี่นากี่นาทีแล้ว
อ่าตัวนี้ประมาณชั่วโมงครึ่งแล้วนี่
ชั่วโมง ชั่วโมงครึ่งนะครับพี่น้อง
สองชั่วโมงก็ได้
ประมาณสองชั่วโมง
อืม
เรื่องนะครับ
ก็
ได้เรื่องหอม
โอ้ ถ้า สอง ชั่วโมงก็
นะครับสามารถรับประทานได้นะครับ
จะได้รับประทานนะครับเอฟซีนะครับ
เออสามารถรับประทานได้นะครับ
อืม
แสดงว่าอันนี้ครึ่ง
วิธี
แต่ว่ารอไม่ไหวต้อง
หนึ่ง อยู่ตรงนู้นครึ่งหนึ่ง
ต้องเอาตัวนี้ก่อนนะครับเอฟ
ครับเพราะว่ามันใหญ่
ซี
โอ้มันใหญ่นะครับพี่น้อง
<chuckles>
เพราะว่าจะเอาไปลงเป็นตัวก็ได้อยู่แต่ว่าเออเอาเป็น
เออ
เออ
ทีละครึ่งดีกว่า
เหมาะสำหรับหมูประมาณเอ่อ
เออ
สี่สิบโลเนาะ
อืมถ้าสิบสี่สิบห้าสิบก็จะประมาณอยู่แต่มันหายากช่วงนี้มันเป็นช่วงเทศกาล
ลงเป็นตัว สี่สิบห้าสิบ ใช่ เทศกาลมันมันหายากเนาะ
เออหายากเพราะว่ามันหมูก็แพงในช่วงนี้
โอ้กลิ่นหอมนะครับพี่น้องเอฟ
อืม
ซี เนาะวันนี้จะเลี้ยงยูทูบเบอร์นะครับ
ให้อิ่ม
ให้อิ่ม
นะอิ่มน้ำสำราญเลย
ไม่อิ่มไม่ไม่อิ่มไม่ให้กลับนะครับ
อ๋อ
ไม่ให้กลับกินเลยกินลงไป
พี่น้อง เนาะเอาไปมากินด้วยห่อด้วย
อืม
<chuckles>
<laughs> นะ
เออ
โอ้ปลาแดงปลาแดงมา มาดูมาดูครับพี่แดง
<chuckles>
สุกหรือยังปลาแดง
มาดูนี่มันมัน
เออ
มาพิสูจน์นี่มันสุกหรือยังนี่ ผมอยากชิมแล้วนี่
อืม รอเป็นชั่วโมงแล้ว <chuckles> เออ
อยากชิมน่ะ
รอเป็นชั่วโมงแต่ของลุงหว่างนี่เพิ่งจะย่างนะครับ
เอาเข้าไปชิมด้านในเลย ไม่ได้
นี่ก็ใกล้จะสุกแล้วนะครับ
นะครับเมื่อคืนนี้ก็ผมหมัก
แดง
นี่นะครับ
นะครับหมักกันหกทุ่มนะครับหมักหมูนี่เนาะเพื่อเอากระดูกเอาอะไรออกนะครับ
นี่ อืม
ส่วนที่มันสุกยากเราก็เอาออกเราก็จะ
กลิ่นหอม
เราจะหั่นเป็นลูกหั่นเป็น
ฟุ้งออกมาเลยนะครับพี่น้อง
อืมครับนี่ไม่มีกลิ่นหอมมากเลยนะครับ
ลูกเต๋านะครับให้มันเข้าเนื้อเข้าหนังนะครับ
อันนี้ก็หมักแล้วนะครับ หมักเรียบร้อย
เปิดทีไรกลิ่นหอม
เออ กลิ่นหอมฟุ้งเลย <chuckles>
เออโอ้โหสุดยอดเลย
นี่นะครับ
เดี๋ยวดูก่อน
โอ้โหว้าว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 
ป๊า ด
เราก็จะใช้โคเออ
เนื้อเริ่มแดงแล้วนะครับ เอฟ ซีโอ้ร้อน
เออขอห้อยนะครับ
ๆ ๆ
เป็นไง
ตรงนี้นะครับนี่
กลิ่นน่ะสุดยอดเลยนะ
อืม
นี่นะครับ
ผมว่านะ
โอ้ยนะครับสวยงามนะครับตามท้องเรื่องนะครับ
นี่ กลิ่นหอมไปถึงหนึ่งกิโลครับเอฟ
เอฟซี
ซี
นะครับนี่
โอ้
นี่ขนาดของลุงหว่างเพิ่งจะย่าง
โอ้โหนะ
มันก็คล้ายๆมันก็
นะครับ อันนี้ก็ จะ
นี่ไง
คล้ายๆหมูย่างเมือง
เริ่มสุกแล้ว
อ๋อ
ตรังนะพี่น้องนะครับสูตร
อืม
เดียวกันนะครับ
เดี๋ยวก็จะเอาถ่านใส่อีกนะครับเอฟ
ลงไปโอ้นะ
ซี นะครับ โอ้
นี่นะครับ
พี่แดงลง
นี่นะครับ
ถ่านเราเบาๆนะครับนี่ถ่านไม่เยอะนะครับแค่เท่ามันก็พอนะครับนี่
เออสุดยอดนะครับ สุดยอดสุดยอดนะครับ
สุดยอดหอมเลย
นี่นะครับหอม
หอมเลยนะครับโอ้โหเป็นไง
หอมฟุ้งหอมฟุ้ง
นี่นะครับ
แต่อันนี้จะ
เออ
ตัวนี้เก้าสิบแปด
ย่างกิน
อัน
โล
ก่อน
นี้ย่างต่างหากเนาะ
นะครับหมูตัวนี้นะครับ
เออย่างต่างหากเพราะว่าจะได้กิน
กินก่อนนะ
เหลืออีกประมาณ
เร็วหน่อย
อ่ากินเร็วเนาะ
สามสิบนาทีนะครับ
เอออันนั้น
เออ แต่ผมว่าจะกินช้านะเนี่ย
อ่ะ
ดูแล้วเนี่ยโอ้โหไฟมันอ่อนไปเปล่า
<laughs> ไม่ไม่ช้า อันนั้นรอถึงหนึ่งชั่วโมง
อิ่ม
อ่า
อืม
แน่นอน
ถ้าไฟแรงนะ
เอออยากให้อิ่ม
อ่า
ครับไฟแรงมันจะลุก
อยากให้พวกอิ่ม
อ่า
เลยเออ
ไม่อิ่มไม่อิ่มไม่ให้นอนไม่
อยากให้อิ่ม
ไม่อิ่มเหรอ
ให้กลับ
ไม่กลับเนาะ
อยากให้พวกเราอิ่มเออทุกคนนะอยากให้อิ่มเพราะว่าเออเป็น
อ่า ผมว่าคุณไปถ่ายท้องมาก่อนเลยดีกว่านะผมดูแล้วเนี่ยมาเอา
ไปล้างท้องก่อน
<laughs>
ไม่อยู่แล้วเนี่ย ผมดูแล้วเอาไม่อยู่ไม่พอ
ไปล้างท้องก่อนเนาะ
เออ
อ่า
ก็เหลืออยู่
มันมีอีกนะนะที่ไอ้นั่นนะ
มี
ใช่เนี่ย
เดี๋ยว
เออนู่นนะ
เดี๋ยวก็มีวัวอีกตัวหนึ่งมา
โอ้
วัวตัวเออ
มีวัวอีก
แล้วก็มีวัวอีกด้วยนะครับเอฟ
โอ้ประมาณ
ซีโอ้
กิโลครับ
อะไรจะใหญ่ขนาด
มันเขาเหมาเลย
เหมาเลย
นี้นะครับเอฟ
เหมาเลยนะทั้ง
ซี นะครับ
ราคา
ตัว
เออสองหมื่นห้าตัวนี้
เออ
สองหมื่นห้า
โอ้โ
เอาเหมาทั้ง
นะพี่น้อง
ห
ตัว
จัดหนักจัดเต็มจริง
ตัวละสี่ห้าพันผมว่ามันก็เยอะแล้วนะ
อ๋อ
มันไม่มีหรอกพี่ราคา
เออ
ๆมันไม่ม
เนื้อเนื้อแค่นี้เรา
ี
อืม
ไม่มีหายากแล้ว
รูดออกมาก็สี่พันแล้ว
สี่พันแล้วเห
โอ้
เอ
รอ
อ
เอาคิดว่าราคาเนื้อโลละสามร้อยห้าสิบพี่
นะ โอเคเนาะพี่น้องก็
เออ
แดงมันไม่มี
อัปเดตสถานการณ์ที่บ้านแมงทับภูให้พี่
อืม
อ่า
น้องทุกท่านได้ดูกันเนาะ
ครับผม อืม
นี้ก็คึกคักนะครับ
อืม
คึกคักเลย
ไป
ผมจะห้อยเลยนะครับห้อยตามกกต้นยางเลย
ปีใหม่
โอ้ห้อยไว้นั่นเลยนะ
ขานะใครใคร
โอเคครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิป
เออ
จะปาดปาดจู่เลย
หน้าเนาะพี่น้อง
โอ๊ย วันนี้เนาะ
อืมเอาแบบนี้เลยนะครับนี่นะครับ
อือฮึ ครับ อ้าว ช่างตั้มใจดีมากเลยเอฟ
เออให้กินให้มันจุใจไปเลยนะครับนี่นะครับ
ซี เออ
อืมกินจุใจ
กินให้
ทำอะไรก็ให้
ไปเลย
เออ
มันโลกมันจืดมันจำโลด
เออ <laughs> ให้มันจือมันจำ
เออนี่พี่น้องนี่
ให้โลกอยู่จำ
เลยเนาะ
เออให้โลกมัน
เลยเนาะ
โอ๊ย
จำเลย
ครับ อา
นี่นะครับเอฟซีทุกทุกท่านนะครับ
นี่ก็ช่างตั้มนะครับโอ้ วันนี้จะแขวนห้อยไว้ตามต้นยางนี่ นะครับ ถ้าใครอยากใคร พอใจแบบไหนเอาทำแบบนั้นนะครับ เอ่อ จะย่างจะก้อยจะอะไรก็ได้หมดเลยนะครับ เอฟ ซี
เราซื้อมากินไม่พอนะครับ
อ่านี่นะครับอันนี้ก็ลุงหว่างย่างกินก่อนนะครับ เอฟ ซี อันนี้ก็ที่งานบ้านแมงทับภูนะครับ
โอ้ ยใครเสียงาน
วันนี้นะครับ นี่นะครับ
ที่บ้านนะครับ
งานบ้านแมงทับภูนะครับ ก็จะขึ้นบ้านใหม่นะครับ
ไม่ทานะครับ
ไม่ต้องถามนะครับ
มันเป็นไม่เป็น
ครับนี่ก็จะย่างเนื้อนะครับ กินก่อนนะครับ เอฟ ซี เพราะว่า
เตาก็คิดค้นมาเมื่อ
ย่างกินไปก่อน
รอในโอ่งนี้เป็นชั่วโมงแล้วนะครับเอฟ
เช้าพี่น้องเอ้ยเมื่อคืนก็หมัก
ซี นะครับ
ทุ่มนะครับ
อันนี้ยังไม่ถึง
อ่า
สามสิบ นาทีเลยนะครับ อันนี้ก็ใกล้จะสุกแล้วนะครับ เอฟ ซี นี่
กรอนงนะครับ มีมอบจันทร์มา
นี่นะครับ
นี่ก็ลองดูนะครับลอง
สามดวงนะครับคุณกร
ครับ คลิปนี้ก็เท่านี้ก่อนนะครับ นี่ก็งานบ้านแมงทับภูนะครับเอฟ
ใจกันนี่ครับย่างหมู
ซีนะครับก็จะขึ้นบ้านใหม่นะครับ
ก่อนเลย ย่างก่อนเลย
นี่นะครับ บ้านแมงทับภูนะครับ ขาวสวย สดนะครับ
กรอบ
สวยๆ งามๆนะครับ
กรอบ
ก็ติดแอร์แล้วนะครับ เอฟ ซี นะครับ นี่นะครับ ครับ คลิปนี้ก็เท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ